ครับเราจะมาลองคูโบต้าตัวนี้รหัส D1105 โอ้รุ่นนี้มีหน้าคนใช้เยอะมันเป็นเครื่องที่ขนาดผมเป็นช่างนะเป็นเครื่องที่แรงแรงแรงดีมากแรงม้าดีมากโอ้โหกระโดดดึงๆเลยนี่เราก็จะคัดสภาพอย่างนี้ให้เลยสวยๆไม่แกะไม่เปิด ดูน็อตครับไม่มีสนิมโอ้โหไดยังเหลืองๆ เอาลูกค้าซื้อไปแล้วรับรองชอบใจแนะนำมาซื้ออีกแน่นอนขายทุกวันครับขายเยอะๆวันหนึ่ง เราก็ผ่านน้ำให้ทุกตัวนะเครื่องเราจะติดเครื่องผ่านน้ำให้น้ำมันเชื้อเพลิงไว้บนอย่างเดียวเอาฟังเสียงดูดิ มันโดดขนาดไหนเครื่อง โอ้โห มันไม่มีเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันขึ้นก่อน โอเคน้ำมันขึ้น ฟังเสียงฟังเสียง มือเลยนะ โอ้ แรงติดมือเลย ถูกใจลูกค้าเลยนะครับเนี่ย ไม่ไอไม่ดังไม่หลวมครับ โอเครับรองไม่ผิดหวังครับ โอ้โหดูครับเครื่องโอ้โหตัวนี้สุดยอดครับแจ๋วครับ